สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 5 ธันวาคม 2564 นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พูดถึงนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ออกมาพาดพิงตนเองไปกล่าวหานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเรื่องความจงรักภักดีโดยระบุว่าตนเองพูดไปตามที่เห็นเพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยและนายทักษิณออกมาประกาศจะผลักดันแก้ไขมาตรา 112 อีกทั้งมักออกมาพูดสนับสนุนการเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้วอยู่ตลอดเวลาแต่พอมองว่ากระแสสังคมไม่เอาด้วยก็กลับลำบอกว่ามาตรา 112 ดีอยู่แล้วทั้งนี้ไม่ใช่แค่ตนเองที่มองว่านายทักษิณเป็นท่อน้ำเลี้ยงแต่ตนเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็คิดเช่นเดียวกัน ส่วนที่นายยุทธพงศ์ขอให้ตนนึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของนายทักษิณและพรรคเพราะเมื่อก่อนเคยอาศัยอยู่ในพรรคไทยรักไทยนั้นนายเสกสกลก็ย้ำว่าที่ต้องออกจากพรรคไทยรักไทยก็เพราะทนอยู่กับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ที่จะทำเพื่อนายใหญ่และครอบครัวนายใหญ่เท่านั้นจนลืมความเดือดร้อนของประชาชนไม่ได้ซึ่งตนเองเนี่ยจะไม่ยอมเป็นคนรับใช้นายทักษิณอย่างแน่นอนที่วันๆคอยแต่สั่งการให้สมาชิกพรรคเพื่อไทย หาวิธีให้ตนเองและน้องสาวได้กลับประเทศทั้งที่ทำผิดกฎหมายหนีออกนอกประเทศ อย่าว่าแต่ตนเองที่ออกจากพรรคนี้เลยเชื่อว่ายังมีสมาชิกพรรคอีกหลายคนที่คิดเช่นเดียวกันกับตนเองและอยากจะย้ายไปอยู่พรรคอื่นเช่นเดียวกับตนเพราะทนกับพฤติกรรมของแกนนำพรรคและนายทักษิณรวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ไหว ทั้งนี้เนี่ยหากนายยุทธพงศ์รักที่จะอยู่กับพรรคการเมืองที่มีนายใหญ่เช่นนี้ก็ไม่ต้องออกมากล่าวโจมตีคนอื่นที่เขาไม่อยากอยู่จะรับใช้กันเพื่อทดแทนที่ชาตินี้ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยข้ามหัวแกนนำคนอื่นในพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นใช่ไหมจะตอบแทนบุญคุณกับชดใช้หนี้กันก็ตามใจแต่ประชาชนเขารู้ทันคนในพรรคเพื่อไทยเขาก็เกลียดขี้หน้าบ่นมากับตนมากมายหลายคน คุณเสกสกลก็บอกนะครับว่าตนเองนั้นไปเปิดดูเว็บไซต์ www.ryt9.com เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2547 ที่นายยุทธพงศ์เนี่ยแถลงยืนยันจะไม่ย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์คงลืมบุญคุณจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วใช่ไหมจึงย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยให้นึกถึงข้าวแดงแกงร้อนของพรรคประชาธิปัตย์และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือไม่ที่ทำให้ได้เป็นสสมหาสารคาม อย่ากล่าวหาแต่คนอื่นตัวเองย้ายมาเพื่อไทยเพื่อแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข้ามหัวคนในพรรคเพื่อไทยจึงต้องตอบแทนคุณนายใหญ่ก็เป็นเรื่องของนายยุทธพงศ์แต่อย่ามาพานตนก็เตือนเอาไว้อย่ามาเป็นอันธพาลมาแขวะตนตนไม่ยอมเหมือนกันนี่เป็นสิ่งที่คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นตอบโต้ไปยังนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ